สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะสมาชิกนะครับ แล้วก็ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกผมก็ฝากกดติดตามช่อง ของค่ายบังอีด้วยนะครับผม นะครับคลิปนี้นะครับเป็นรีวิวของอุปกรณ์ดักกบนะครับ เป็นลอบสิ่งดักกบนะครับผม นี่เป็นของเข้าใหม่นะครับผมเป็นของเข้าใหม่เลยนะครับผมนะ วันนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของ อุปกรณ์ ที่ดักนะครับผมเรามาดูรายละเอียดกันนะครับผมเป็นรายละเอียดนิดหน่อยนะมีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่า รายละเอียดไม่เยอะนะตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมที่ต้องรู้นะครับผมที่ต้องแจ้งนะครับผมคือรอบวงนะครับ ความกว้างของวงนะครับผมของประตูเข้า นะ เป็นลิ้นนะครับตัวนี้นะฮะลิ้นทั้งสองข้างเลย นะครับ นะ เอาให้ดูใกล้ๆกันนะครับผม นะ ลิ้นทั้งสองข้างเลยนะครับคุณลูกค้านะ ด้านหลังก็มีนะครับนะทั้งสองข้างเลยนะครับผม นะสำหรับลิ้นเข้าของตัวกบนะครับผม แล้วก็ ความกว้างนะครับผมของวง4นิ้วนะ10เซนนะครับ10เซนนะครับผม นะฮะแล้วก็ความยาวของ ที่ดักนะ30เซนนะครับ12นิ้วนะครับคุณลูกค้า นะครับ12นิ้ว นะครับ นะ10เซน12นิ้วนะครับผม30เซนนะ12นิ้วนะครับผม นะหนึ่งเซตจะมี10อันนะครับคุณลูกค้าใน1เซตจะมี10อันนะจะมี10หลอบนะครับในนี้ นะครับ ก็ใครที่ ตามหาอยู่ ก็ของมีพร้อมส่งนะครับ จะส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ ไกลจาก อำเภอเมืองนะไกลจากตัวเมืองนะครับผมก็ สามารถ เก็บปลายทางได้นะฮะที่ลำบากในการโอนนะครับผมก็เก็บหน้าบ้านเลย นะครับลูกค้าสั่งมาแค่ส่งชื่อที่อยู่บริติดต่อมาที่ร้านแล้วก็ส่งของไปเลย นะครับไม่ต้องรออะไรมากนะครับผมนะครับวันนี้ นะผมลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะครับใครที่สนใจให้ติดต่อมาได้เลยนะครับร้านผม นะครับภาคใต้นะครับผมนะครับวันนี้ ผมเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ